เจ้ารู้ความหมายนามทุรคาหรือไม่ ทุรคาหมายความถึง ผู้ทำลายอสูรบาป และผู้ปกป้องเหล่าสาวก ทุรคาหมายความถึง ผู้กระทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ทุรคาหมายความถึง ผู้ทำลายพลังแห่งความชั่วร้าย และเสริมสร้างสันติ ความรุ่งเรือง และสร้างความเป็นธรรมขึ้นบนโลก ทุรคาหมายความถึง ผู้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่กับความชั่วร้าย ที่เกิดจากสัมผัสทั้งห้า และจากองค์ประกอบทั้งห้า วันนี้ทุรคาจะสังหารธุรกรรมมาสูรและปลดปล่อยเขาจากวิญญาณบาปสักที ผู้ที่เจ้าเย้ยหยันว่านางเป็นเพียงสตรีที่ต่ำต้อย จะกลายเป็นที่จดจำในนามว่าทุรคา
ตามที่เทวีประกาศเอาไว้ ร่างนี้ของนางจะเป็นที่รู้จักในนามทุรคา
และเทวีทุรคา คือผู้ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
พระแม่ทุรคาจงเจริญ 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 พระแม่ทุรคาจงเจริญ